สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง Quad Core Channel นะครับผมอ่าวันนี้นะครับผม ต้าวอ้วง Review Figure นะครับผมจะมารีวิว figure ตัวนี้ครับผม อืมนี่ครับ นี่เจ้าหมีเบโปะนะครับผม นะฮะเจ้าหมีเบโปะนะครับผมงานนี้เป็นงานจีนนะครับผมแต่มันไม่ได้มาตัวเดียวนะครับผมอ่ามันมีเพื่อนๆมันมาด้วยนะครับผมอ่ะ นะเออ นี่ครับผม มันมาพร้อมกันทีเดียวสามตัวเลยนะครับผมอ่า เนี่ยครับเจ้าหมีเบอร์โปะมาพร้อมกันสามตัวเลยแล้วทำไมต้องมาสามตัวด้วย กล่องมันก็เหมือนกัน มันก็เหมือนเหมือนกันนะฮะ ด้านข้างนี่ก็เหมือนกันนะฮะผม นะฮะเนี่ยครับด้านข้างก็เหมือนกันนะฮะกล่องด้านด้านนี้ก็เหมือนกันเป๊ะ นะฮะ เหมือนกันทั้งสามกล่องเลยอ่ะ จะมารีวิวเหมือนกันสามตัวเลยหรือไงครับอ้าวเดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปทำช่องด้วยนะครับผมก็ติดตามผมได้สองช่องทางนะครับผมก็คือ ช่องทาง YouTube นะครับผมก็ search ได้เลยนะครับคำว่า Quad Core Channel นะครับผมแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับผมก็ Quad Core Channel เช่นกันนะครับผมนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทำไมต้องมีเบโปะสามกล่องนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันแล้วครับผมมา Quad Core Channel อ่ะครับผมปกติรูปแบบดีไซน์กล่องมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะกล่องทั้งสามกล่องนี้มันเหมือนกันเลยนะครับผม อันนี้รูปแบบดีไซน์นะครับผม เน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมว่างานนี้เป็นงานจีนนะครับผม นะฮะงานจีนนะครับผม ไม่มีงานแท้นะครับผมกล่องอย่างนี้มีแต่งานจีนเท่านั้นนะครับผมเพราะสังเกตได้ว่าจะไม่มีตาบันไดนะครับผมและบันเพสโต้นี่ก็ไม่มีนะครับปกติบันเพสโต้จะหมุนมุมนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยมุมกล่องตรงนี้นะฮะ ไม่มีนะครับผมอ่ะทีนี้ผมจะมาเปิดสามกล่องนี้เลยว่าเอ๊ะทำไม มันต้องเป็นสามกล่องนะครับผมอ่า มาครับเอา พี่หมีกล่องแรกเลยแล้วกันนะครับผมกล่องนี้นะครับผมมา อืมโอ้โห ห่อยังกับมัมมี่ครับผม <laughs> ดูห่อมายังกับมัมมี่โอ้โห อะไรครับเนี่ยห่อยังกับมัมมี่โอ้โห ห่อห่อหนามากครับผมห่อห่อแน่นหนามาก มันต้องเป็นเบโปะแน่นอนครับแต่เป็นเบโปะอะไรนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับผม โอ้ นี่ครับผมน้องเบโปะกินแตงโมนี่เองนะครับผมนะฮะเห็นไหมครับอ่ะให้ดูกันชัดๆนะฮะผม เห็นไหมครับน้องเบโปะกินแตงโม และชุดสีส้มด้วยนะครับผมอ่า อันนี้ก็จะเป็นสีเดิมของ ตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมน้องเบโปะกินแตงโมนะครับผมดูดิฮะเบลขนาดไหนอ่า เห็นไหมครับ ความเบลของมันอย่ามาเทียบกับหน้าผมนะครับผม <laughs> ถึงแม้หน้าจะใหญ่พอๆกันนะอย่ามาเทียบกับหน้าผมนะครับผมผมไม่ได้แบ๊วอะไรขนาดนั้นนะฮะ นะฮะ สวยสวยงามไหมครับผมอ่านี่ผมก็ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมอ่ะ นี่ละกันนะครับ อ่ะ แล้วทำไมต้องมีอีกสองกล่องนี้ด้วยเรามาดูกันครับผม อีกสองกล่องนี้คืออะไร อ่าก็เป็นเบโปะเหมือนกันนะครับผมอ่าห่อเป็นกับมัมมี่เหมือนกันนะครับผมอ่า เออ โอ้โห อันนี้ยากนิดนึงอือหือเทปกาวแปะแน่นหนามากครับแม่ค้าส่ง ส่งของเนี่ยสินค้าแน่นหนามากเลยบอกโอ้ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีเลยนะครับผม โอ้โห แน่นครับ แน่นครับ อ่า เออ โอ้โหแน่นมากๆครับ อือหือขอตัวช่วยแล้วกันแป๊บนึง <laughs> แก่แล้ว มาแล้วครับผมตัวช่วยนะฮะพี่กันชัยนะฮะ กันไกรนั่นเองนะครับผม พี่กันไกรมาช่วยผมตัดหน่อยอ่านี่นะครับผม ก็อยู่ในห่อนะครับผมก็ถ้าสังเกตก็เป็นสีดำนะครับผม พี่เบโปะชุดสีดำนะครับผม อืม นี่ครับผม เห็นไหมครับพี่เบโปะชุดสีดำนะฮะ ไก่กองเกินไปแล้วนะฮะ นะครับพี่เบโปะชุดสีดำนะครับผม ลักษณะดีไซน์ก็เหมือนกันเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ดูสิครับงานนี่งานเนียนมากเลยนะครับผม งานนี่เนียนมากเลยนะครับผมเนี่ย งานเนียนมากเลยเสริมเสริมสีอะไรเงี้ยทำได้เนียนมากเลยนะครับผมนี่งานจีนนะครับผมแล้วทำไมทำได้เนียนขนาดนี้ปกติงานจีนนี่ ก็ฝีมือก็ระดับประมาณหนึ่งนะแต่เดี๋ยวนี้นี่โห ทำงานเนียนมากเลยนะครับผมไม่มีรอยเลยนะฮะ สองตัวแล้วนะครับผมแล้วทำไมต้องมีพี่เบโปะอีกกล่องหนึ่งด้วย นะครับพี่เบโปะอีกกล่องหนึ่งคืออืม มาครับแม่ค้าห่อหนามันเดิมอีกแล้ว ขอช่วยให้พี่กันชัยช่วยแล้วกันนะครับผมกันไกลเนี่ยแหละครับ แม่ค้าแปะเทปกาวนี่หนามากเลยนะครับผม บอกว่าแน่นแน่นแน่นตึบเลย แน่นตึบเลย คือต้องบอกว่าแพ็คมาอย่างดีจริงๆนะครับโอ้โหแน่นตึบ แกะแกะลำบากเหมือนกันนะครับผม โอ้โห เนื้อห่อบับเบิ้ลมาดีมากเลยนะครับผม เอาประมาณว่า <laughs> แค่แกะก็ลำบากแล้ว ห่อมานี่แบบหมูแน่นตึบเลยนะครับ พี่กรรไกรช่วยหน่อยครับผม นี่ฮะ นี่ครับผมอ่าเป็นชุดสีขาวนะครับผม อ่าพี่กรรไกรช่วยตัดหน่อยนะครับ อืมโอ้ เนี่ยครับผมอ่าเนี่ยครับอ่า มาแล้วนะฮะ เห็นไหมครับอืมสีขาวก็สวยอีกแบบนึงนะครับผมเห็นไหมฮะ งานนี่เนียนมากเลย แทบจะหารอยตำหนินี่คือยากพอสมควรนะครับแต่ก็พอมีบ้างนะครับ รอยตะเข็งตะเข็บของเนี่ยครับก็พอมีบ้างนะครับผม อย่างเช่นอ่าหัวไหล่เนี่ยครับเห็นไหมฮะ เห็นมีรอยเส้นๆไหมเอ่ยอ่าถ้าเกิดสังเกตดีๆก็จะเห็นนะครับผมเนี่ยฮะ มีรอยเส้นๆมีตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงเนี่ยครับผม นะครับอ่า เนี่ยครับผมพี่เบโปะสามตัวสามสีนะครับผม เนี่ยถือลำบากนิดนึงเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผมเนี่ยฮะ แหมกินแตงโมเหมือนกันเลยแค่มีชุดต่างกันสามสีถึงว่าทำไมต้องมีสามกล่องนะครับผมแหม นะครับ ดีไซน์นี่เหมือนกันเดะเลยนะครับผมแล้วก็ ด้านหลังโลโก้นี้ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้สีเหลืองนะครับ อันนี้สีทองอย่างเดียวแล้วก็อันนี้สี เหลืองนะครับเหลืองขอบดำนะฮะ นะครับนะฮะเหลืองขอบดำ แล้วก็จะเป็นพี่เบโปะสามตัวนะครับผม ก็ส่วนสูงก็ประมาณแค่ไม่กี่เซนนะครับผมอืมก็ประมาณ อืม สูงประมาณสามนิ้วแล้วกันครับผมสามนิ้วก็ประมาณหกเซนกว่าๆนะครับเกือบเจ็ดเซนนะครับความกว้างก็ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับผม นะฮะความสูงประมาณเจ็ดเซนแปดเซนเนี่ยนะครับ เจ็ดเซนประมาณเจ็ดเซนนะครับผม นะฮะ ความสูงนี่นะครับเนี่ยนะฮะจากนี้ถึงนี่เลยนะครับผมประมาณเจ็ดเซนนะครับผมและส่วนความกว้างก็คือจากเท้านี่ถึงเท้าที่นี่ครับ ประมาณ สี่ห้า เซนนะครับผม รวมๆก็ประมาณ นะฮะ มีพี่เบโปะก็มีสามตัวเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ insert ดูให้ insert ดูแล้วกันนะครับผมว่า สวยขนาดไหนนะครับผม
Okay.
นะฮะ Wow.
อ่าครับผมก็ insert ไปที่เรียบร้อยนะครับผมพี่หมีเบโปะนะครับผมราคานะครับผมตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้บน Facebook นะครับผมก็มีขายอยู่นะครับผมก็ถ้าเผื่อใครไม่รู้ร้านไหนผมก็แนะนำร้านนี้แล้วกันครับผมนะนะฮะลิงก์นี้นะครับผมบน Facebook นะครับ นะฮะชื่อบน Facebook นะครับผมตามลิงก์นี้เลยนะครับผมก็ Facebook ชื่อว่าฝันละเมอนะครับผมเว้นวรรค WS นะครับผมอ่าแล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะก็สามารถติดต่อซื้อขายกับน้องเขาได้นะครับผมก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าของจะหมดแล้วหรือยังนะฮะ ก็แต่ตอนนี้ก็มีออเดอร์อื่นๆสินค้าอื่นก็เข้ามานะฮะถ้าเผื่อท่านใดสนใจเนี่ยตกตัวหนึ่งนี่ถูกมากเลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนี่โอ้โหได้ตัวขนาดนี้เลยนะฮะแล้วจริงๆมันมีตัวใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับผมอ่าก็ประมาณรูปนี้แล้วกันครับผมตัวแม่งเท่าคนเลยครับผมก็มันเคยออกมาก่อนหน้านี้แต่ผมไม่เอาดีกว่าเพราะว่าผมไม่มีที่เก็บก็เลยเอาแค่ตัวเล็กๆดีกว่านะฮะ ก็เนี่ยครับผม ก็ ท่านใดชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทำช่องด้วยนะครับผมสามารถติดตามผมได้สองช่องทางนะครับผมบน YouTube นะครับผมก็ search ได้เลยนะครับคำว่า Quad Core Channel นะครับผมแล้วก็ Facebook Fanpage ก็คือ Quad Core Channel เช่นกันนะครับผม อ่าวันนี้ต้องอ้วนรีวิว figure นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมกับ figure สามตัวน่ารักจากพี่หมีเบโปะงานจีนนะครับผมด้วยราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกับเบโปะสามสีนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมว่าผมจะนำเสนอตัว figure อะไรหรือกันพลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่มันอยู่ในช่องผมนะครับผมก็ทางช่องผมนี่ก็จะมีอยู่สี่ category นะครับผมที่จัดหมวดหมู่ไว้นะฮะผมก็มีเต้าอ้วนพากินปลาเที่ยวนะครับผมเต้าอ้วนรีวิว figure นะครับแล้วก็เต้าอ้วนรีวิวกันพลานะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันที่สี่นะครับถึงเต้าอ้วนชวนตีแบดนะครับผมสามารถติดตามผมได้ทั้ง สี่หัวข้อนี้ได้เลยนะครับผมก็จะพยายามอัพขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็ยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่ไงก็ฝากด้วยนะครับผมนะฮะช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งตัวเดียวนะครับผมเพื่อจะมีคลิปอะไรออกมาจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมนะครับผมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนและเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม